สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยานีจะมาเปิดกล่องของที่ยานีสั่งซื้อมานะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องของเนี่ย เดี๋ยวยานีจะให้ดูสภาพของเอ่อต้นกะเพราที่ยานีเก็บเอามาไว้ในบ้านนะคะ ดูว่าทุกคน ใบเขาเริ่มห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ บางใบบางกิ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มเน่า นี่ค่ะ เป็นเพราะว่าอากาศหนาวนะคะ เพราะว่ายานีเอ่อไม่ได้เปิดฮีทหรือว่าเครื่องทำความร้อนทั้งวันน่ะนะคะ อากาศในบ้านก็ค่อนข้างจะหนาวค่ะ ค่อนข้างจะเย็น มันก็เลยเนี่ยค่ะ สภาพดูเหมือนเขาจะ ตายแล้วนะคะเนี่ย ยานีคิดว่าคงจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ยิ่งเอ่ออาทิตย์หน้าเนี่ย อากาศก็จะต่ำถึงหนึ่งองศานะคะ ก็ยานีจะรอดูอาทิตย์หน้าค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มจะเน่าเยอะกว่านี้นะคะ ยานีก็จะเอาออกไปทิ้งแล้วค่ะ เนาะ เก็บเอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องของกันเลยค่ะทุกคน พอดีว่ายานีเห็นแม่ค้าเขาโพสต์ขายต้นเตยอีกนะคะ <laughs> ยานีเห็นความงามของต้นเตยแล้วยานีก็อดใจไม่ได้นะคะทุกคน ยานีก็เลยสั่งซื้อมาอีกต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต้นนี้ราคาจะแพงกว่าต้นที่แล้วนะคะ ก็ ยานี ซื้อมา แพงกว่าเพิ่มอีกสองปอนด์นะคะ พอดีว่าเห็นมันแบบเออแตก แตกแขนงแล้วอะค่ะ ยานีก็เลยเอออยากได้อะต้นมันงามเนาะ ต้นมันสวย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาดูความงามของเขากันค่ะ นี่ ก็ ดูขนาดแล้วนะคะ ต้นเขาจะเล็กกว่า ต้นก่อนนะคะ ต้นที่แล้ว ต้นแรกที่ยานีซื้อมา แต่ว่าเขาจะมีแขนงค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีแขนงแตกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สองแขนงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะเอาใส่กระถางนะคะ ใส่กระถางใหญ่ให้เขา แล้วก็ยานีจะ เอ่อ เก็บเอาไว้ในบ้านนะคะ เอาต้นเตยลงปลูก ในกระถางใหญ่นะคะ เขาจะได้ เจริญงอกงามไวๆ ค่ะ นี่ อืม รากเขาสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวยานีก็ จะรดน้ำอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า ดินในกระถางที่มันมาด้วยมันแห้งอะค่ะ ยานีจะรดแค่นิดหน่อยนะคะ ไม่รดน้ำเยอะค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านนะคะ ยานีจะ ปลูกเลี้ยงเอาไว้ในบ้าน กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ ยานีเอาลงกระถางใหญ่เรียบร้อยแล้ว เขาจะได้เจริญงอกงามไวๆนะคะ ก็เหมือนต้นนี้ค่ะ ต้นแรกที่ยานีซื้อมาดูค่ะ ตอนนั้นต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้โอ้ดูค่ะ ใบเขียวอวบงามนะคะ ก็ยานีดีใจมากเลยค่ะ ซื้อมาได้สองอาทิตย์แล้วนะ ยานีเห็นความแตกต่างค่ะ เขาโตขึ้น แล้วก็มันไม่ตายค่ะ <laughs> คือยานีกลัวอยู่ค่ะ ตอนแรกว่าเออจะรอดหรือไม่รอดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เพิ่งจะเข้าหน้าหนาวเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีค่ะว่า ถึงหน้าหนาวจริงๆแล้วมันจะรอดไปจนถึง เอ่อ หน้าร้อนปีหน้าไหมนะคะ ก็นี่ค่ะ ดูความแตกต่างระหว่างสองต้นนะคะ เดี๋ยวต้นใหม่เขาก็จะเจริญงอกงามเหมือนต้นนี้นะคะ อาจจะงามกว่าด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีแขนงนะคะ ต้นใหม่นี่ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน วันนี้ยานีก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวยานีจะพามาติดตามดูความเจริญงอกงามนะคะ วันนี้ยานีลาไปก่อนค่ะ